สถานการณ์ของฝุ่น PM นะครับ แย่เหมือนเดิม ใช้คำว่าแย่เหมือนเดิม ไม่มีสถานการณ์ที่มันจะดีขึ้นเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สิ่งที่ป้องกันเรานะครับ ได้ดีที่สุดนะ ก็คืออันนี้ nasal filter มันเป็นที่ใส่เข้าไปที่จมูก แล้วมันกันฝุ่นได้ ฝุ่นระดับ PM 2.5 และที่สำคัญกันไวรัสได้ด้วย เป็นไง ใช้แทนแมสไง ใช้แทนแมส ก็คือคุณไม่ต้องใส่แมสละ คุณใช้อันเนี้ย กล่องแบบนั้น ใน 1 กล่องนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 10 อันนะ ก็จะมีทั้งหมด 10 อัน 1 กล่องเนี่ย ซื้อยกไป เขาก็จะมีเคสสำหรับอยู่พกพาไปได้ เข้าใจปะ คุ้ม ซื้อเถอะ เล่าประสบการณ์ ก็คือช่วงไหนที่ไม่ได้ใส่อะ บางที แค่ขี้มูกมาขี้มูกดำปีเลย น่ากลัวมาก เราคิดสภาพไอ้ฝุ่น PM ที่มันเล็กลงไปแล้วมันไม่ได้ติดเป็นขี้มูกอะ มันเข้าไปที่ปอด ไหวไหมนะ ไม่ไหว สงสารร่างกายนะ ซื้อหน่อย กดที่ตะกร้า ให้มันจบๆไปนะ กดหน่อย กดหน่อย